อริยบุคคลเนี่ยผู้เจ้าจะแบ่ง เป็นอีกสามกลุ่ม อริยบุคคลบางคนเนี่ยรู้อริยสัจ แต่เมื่อถูกถามปัญหาอภิธรรมอภิวินัยตอบไม่ไม่ได้นั่งนิ่ง แล้วก็ไม่รวยลาภ อริยบุคคลกลุ่มที่สองรู้อริยสัจ เมื่อถูกถามปัญหาไม่นั่งนิ่ง ในอภิธรรมอภิวินัยสามารถตอบได้แต่ไม่รวยลาภ พวกที่สามรู้อริยสัจ ถูกถามปัญหาไม่นั่งนิ่งในอภิธรรมอภิวินัยตอบได้ แล้วก็รวยลาภ เหมือนเปรียบเหมือนม้าที่มีความเร็ว มีผิวพรรณมีสีสันงดงาม นะ นี่ก็เปรียบอย่างนี้นะ ดังนั้นเหตุปัจจัยของภิกขุแต่ละรูปเนี่ยก็เหมือนกับพวกเราสร้างเหตุปัจจัยมาไม่เท่ากัน นะ โภคทรัพย์ยศ อายุ นะไม่เท่ากัน สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม นะ